กราบสบายดีบ่สุขุสุคนเด้อจ้า วันนี้เฮาก็สิมาเก็บหมากถั่วเด้อพี่น้อง ข้างหมากถั่ว สิมีหมากให้เก็บอยู่บ่ หมากมันมักหลายๆนะ ถั่ว มาเก็บอยู่สวนค่ะเด้อพี่น้องบ่แม่นสวนเฮา หมากหลายๆ เก็บเอาพอดีตำนะ ตากมันข้างหลังพี่น้อง ข้างหลังก็สิเป็นสวนมันทั้งเทิง สวนมันต้น เขาเจ้าปั้นแล้วเขาเจ้าก็ตาก เอาธงมาใส่ไหมนี่ เอาถือให้นี่
พอแล้วเจ้าของครับบอกเลย
บ่บ่ขอ หลักเอาเลย บ่ให้ก็เอา
พอแล้วบ่นำเจ้าของ
บ่บ่ขอ พี่น้องสวนทั่ว
เออ
ผมงาม เก็บมะทั่วแล้วพี่น้องที่รักมะทั่วเขาก่อน หลายเลย เก็บมา โอ้ยามันหักเลยเหยียบมัน เก็บไว้มันจะไปเหยียบมัน พี่มาเก็บทำพี่มันหลายกว่า
กำลัง ช่วงสองสามมือหลังก็พอดีกินมันอาจจะแก้เรา
อ๋อ
อันนี้มันเป็นบุเป็นลายเราช่วงทำอิฐแห้งความเสื่องจนเป็น เป็นง่วงเป็นง่วงอยู่ความเป็นลายนี่
อ๋อ เก็บพอได้กินนี่ละ
เก็บเอาไม่สอบเก็บเอาเอง
โอ้
ถุงยางเงินหน่อยถุงยางเยอะก็มี
ได้แล้ว ได้หน่อยนี่ก็ได้แล้ว จะได้ทงเยอะได้สิเก็บเบิด
<laughs> เมื่อก็ย่ามเลย เก็บเอาเลยสอบเก็บเอามาพ่อน่ะ นางเก็บไปกินตลอดหมักทั่วแก้มัน ไปขายกับบุท่านเลยมันเก็บไปกิน
อืม
ต้มกินอย่างเดียวอืม
เก็บเป็นต้มเนาะ
เอามาแก้มันต้มกินอย่างเดียว กินกลับมาเลยนี่เลย
ไปถ่ายนะคุณ
ผัดไรเอ๊ะ
มาใกล้ๆนะกลัว เก็บมักทั่วเด้อพี่น้อง มักทั่วธรรมชาติ ทั่วปีเด้อทั่วนี่นะ ทั่วลายๆนี่นะ ก็คือเก็บทางใด
ตัวตัวตัวในตัวนี้ที่บอกใคร
ตำกินแรง
เป็นบ่มีมันแน่เอาตัวนี้
ยำมาพี่กว่ามันไก่โพด ผู้ผู้มือกองก็จะได้บอกเอาพี่น้องเอ้ย นี่มันก็งาม พ่อบอกลูกเก็บอีก โอ้ ย่างไปลายกระยาดได้ยามันเหยียบออกกระเจ้า เก็บมักทั่วเก็บมักทั่ว งามงามมักทั่ว พระเจ้าคือสิบ
โอ้บินเก่งเลย
แนวไก่ป่าเนาะ อ๋อหลังมือเลย พี่บอก ใส่ยาแล้ว ตู้หยิบไม่ใช่เหรอเออไม่ใช่ ถั่วลาย ทั้งเก็บทั้งกิน สองนาทีแล้ว โอ้ยเหนื่อย โอ้หมากมันทางทางนี้แห้งหลายหมากถั่ว ได้ไหมไหม ดูเหยียบมาขวด งามขนาดพี่น้องเอาป่ะ กินยังก็กิน ตำมะถั่วในแมลง จะได้ล้างเป่าวะ
เอามาก้อนนี่
เอามาก่อน
เอามาก้อนหัวพี่ก็เอาเงินเถอะ
<laughs> ขี่รถมากันยังผู้เองก็เอาเบียร์มานำ
เป็นเรื่องไกลบ่
หืม
ไก่แห้ง พอหน่อยละ พอละ พอละ
อืม
ฮอตอยู่เดี๋ยวเราถ่ายเดี๋ยวนี้
อืม
เออหมาเหยื่อมันเป็นหมาหมาเหยื่อ ที่สิแก่แล้วนี่แก่แล้ว พอแล้วพี่น้อง
เก็บมันมันพอนเนอะ
พอแล้ว <laughs> บุพอได้ พอแล้วได้ลายแล้ว พอโลแล้วนี่ ไปเก็บผักต่อพี่น้องมานี่ มันนะพี่น้องเขาตาตาก
มันแห่โตนั่นมักไหลมันน่ะ
บ่ทันได้แห้งเลยนี่
แล้วกูแล้วมักไหลมันมันเลยย่าน
โอ้
เพื่อเป็นไข้แห่
สูงในสวนมันก็ ทั้งพูดกับแม่นะพี่น้อง อันนี้สวนมักทั่วนี่พี่น้องต้อยเก็บไปกินนี่ มักทั่วอันมักทั่วลายนะทั่วธรรมทั่วธรรมชาติเฮานะ เป็นปลูกธรรมชาติ แบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมัน หน่วยมัน ทั่วลาย เคียง มีมันนำ มันแก้วหรือมันด่าง บัดนี้ก็มาต่อเก็บผักด้วยพี่น้องบ้านนี้ ผักหอมงามงามไหม หอมหอมรวมเลย หอมอันหอมใบมิ้นท์นะพี่น้องหอมมันนะนะ หอมหอม เอาไปใส่อัน มันมีแคมห้วยพี่น้องเอาน้ำอยู่ห้วยนี่ฮดเลย ห้วยมันไหลมาแต่ภู แบบห้วยธรรมชาตินะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเก็บผักกูดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเนี่ยป่าผักกูด ป่าผักกูดง่อง นี่ เป็นเอาไปซุปกินเด้อพี่น้อง บ้านน้องต้อยบ่มีบ้านน้องต้อย มันบ่อุดมสมบูรณ์ปานใดมันบ่ค่อยมี หมุนป่าเด้อป่า ยอดมัน เก็บผักกูด เก็บผักกูดไปใส่ใส่ซุปผักอัน ผักอัน ผักนอกผักนอกแน่กันนะพี่น้อง เก็บผักเก็บผัก อืม นี่ต้นมันก็สิเป็นจังซี่เด้อต้นมันก็สิออกเป็น คือเดียวกับใบมันเลย อุ้ย ตื่นเด้ เดี๋ยวจะเก็บเอาหอมมากินน้ำพี่น้อง ได้แล้วได้กำหนึ่งเดี๋ยวสิเลาะเดี๋ยวสิอัน ซอกเก็บอีก ในประกาศเขาเจ้าตากอยู่ในรถ ในประกาศอหย่างกับบุ้ง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามต้อยแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุทุกคนด้วยจ้าที่เข้ามาติดตามส่องต้อยขอบคุณด้วยจ้าคลิปนี้ก็สบายดี ขอบคุณหน้าด้วยจ้าบ๊ายบาย